Hi everyone, welcome to English class. พบกับ teacher น้องอีกแล้วนะคะสำหรับ English class วันนี้เราก็ยังอยู่ใน Unit 3 นะคะ Things I can do โอเคสำหรับวันนี้ teacher ก็จะพานักเรียนเรียนใน student book นะคะหน้า 26 and 27 โอเค วันนี้เราจะเรียนกัน 2 หน้าเลยนะคะ และเราก็ยังอยู่ในหนังสือของ Let's Go To นะคะ โอเค ตอนนี้ teacher ให้นักเรียนเตรียม student book ขึ้นมานะคะ แล้วก็ open your student book on page 26 and 27 โอเค are you ready? พร้อมแล้วใช่ไหม Let's go.
Page 26. Let's learn more. A. Learn the words.
อ่ะ ข้อนี้นะคะ learn the words ก็คือให้นักเรียนออกเสียงตามวิดีโอนี้ไปเลยนะคะ
Number 1.
Dance.
Dance.
Number 2.
Swim.
Swim.
Number 3.
Run.
Run.
Number 4.
Sing.
Sing.
Number 5.
Skip.
Skip.
Number 6.
Read.
Read.
Number 7.
Paint.
Paint.
Number 8.
Color.
Color.
Page 26. B. Make sentences.
โอเค ข้อนี้ B นะคะ make sentences ก็คือให้พูดประโยคนะคะ วันนี้ประโยคที่เราจะพูดก็คือประโยค they can นะคะ พวกเขาสามารถ โอเค let's go to number one to number three โอเค ไปพูดประโยคกันเลยนะคะ
They can read.
They can read.
Number 1.
พูดตามไปเลยนะ
They can read.
They can read.
Number 2.
They can paint.
They can paint.
Number 3.
They can color.
They can color.
Page 26. Drum track.
Drum track ให้พูด
They can read.
ตามจังหวะนะคะ เขาจะมีจังหวะให้
They can read.
They can read.
They can paint.
They can paint.
They can color.
They can color. โอเค
Page 27.
ต่อไป 27 แล้วนะ
C.
ข้อ 4
Play a game. Ask your partner.
อ่ะ ข้อนี้มันจะเป็นเกมนะคะ Ask your partner แต่ว่านักเรียนไม่มี partner ใช่ไหม เราเรียนกันที่บ้านเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว teacher จะสอนแค่ประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบนะคะ ส่วนเดี๋ยวในเรื่องของเกมเดี๋ยว teacher จะมาสอนนอกรอบนะคะ
Can they skip?
Can they skip?
Yes, they can.
Yes, they can.
No, they can't.
No, they can't.
Page 27. D. Listen and do.
ข้อนี้ listen and do ให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนทำคำศัพท์นั้นทำตามคำศัพท์นั้นด้วยนะคะ โอเค พูดประโยคแล้วก็ให้ทำท่าคำนั้นนะ โอเค number one.
Number 1.
Play baseball.
Play baseball ทำท่าตีเบสบอล
Number 2.
Ride a bicycle.
Ride a bicycle ทำท่าปั่นจักรยานสิ
Number 3.
Use chopsticks.
Use chopsticks ใช้ตะเกียบค่ะ
Number 4.
Speak English.
Speak English ให้พูดภาษาอังกฤษค่ะ Hello, hi โอเค ต่อไปนะคะ teacher จะมาสอนเพิ่มเติมนะสำหรับเรื่องที่เราเรียนวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 หน้านั่นก็คือหน้า 26 and 27 นะคะ เดี๋ยว teacher จะอธิบายหน้า 26 ก่อนนะ โอเคข้อ A learn the words ให้นักเรียนออกเสียงตาม teacher เลยนะคะ Number one, dance. Number two, swim. Number three, run. Number four, sing. Number five, skip. Number six, read. Number seven, paint. Number eight, color. Okay, number one, dance. Dance คืออะไรลูก เต้นนะคะ Number two, swim ว่ายน้ำ Number three, run วิ่ง Number four, sing ร้องเพลง Number five, skip ข้ามนะคะ skip คือข้าม ต่อไป number six, read อ่าน Number seven, paint. Paint คือทาสีนะคะ การทาสีคือการใช้แปรงหรือพู่กันนะคะ จะเป็นแบบพวกสีน้ำนะคะ ที่ใช้ในการทาสีนะคะ ต่อไป number eight, color. Color คือระบายสี ระบายสีจะเป็นการใช้สีที่เป็นแท่งนะคะ จะเป็นสีไม้หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะ ที่ใช้แบบเป็นแท่งเนาะ โอเค ต่อไป let's go B ไปดูข้อ B ค่ะ make 10 sentences ให้เรา นะคะ พูดประโยค ประโยควันนี้ที่เราจะต้องพูดก็คือประโยค they can นะคะ ออกเสียงตาม teacher ค่ะ they can they นะคะ แปลว่าพวกเขา can แปลว่าสามารถนะคะ โอเค เรามาดูว่าพวกเขาสามารถทำอะไรกันบ้าง โอเค number one number one ภาพนี้ค่ะ อ่ะ พูดเป็นประโยค พูดเป็นประโยคไปพร้อม teacher สิ They can read. They can read. พวกเขาสามารถอ่านได้ใช่ไหม number one ต่อไป number two number two ค่ะ ภาพนี้ค่ะ บอกเป็นประโยคภาษาอังกฤษสิ They can paint. They can paint. พวกเขาสามารถระบายสี เออไม่ใช่ระบายสีสิ ทาสีได้นะคะ เพราะว่าดูในมือพวกเขาใช้พู่กันใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็นคำว่า paint paint ก็คือทาสีนะคะ And number three number three ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้เราจะบอกว่าไงดีคะ They can อะไรคะ ระบายสีใช่ไหมอ่ะ บอกเป็นประโยคภาษาอังกฤษสิ They can color. โอเค number three they can color. อ่ะ พูดใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นประโยค number one they can read. Number two they can paint. Number three they can color. โอเค อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้านี้ 20 26 นะคะ ต่อไป หน้า 27 อ่ะ คราวนี้เรามาดูหน้า 27 นะคะ มันเป็นเกม แต่ว่า teacher จะไม่พาเล่นเกมหรอก แต่ teacher จะเอาภาพในหน้านี้นะคะ มาทำเป็นประโยคคำถามและให้นักเรียนฝึกตอบนะคะ โอเคสำหรับประโยคคำถามที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can ค่ะ Can they dot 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 พวกเขาเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะคะ ถ้าพวกเขาทำได้สามารถทำได้ก็บอกว่า yes they can ถ้าพวกเขาทำไม่ได้ก็บอกว่า no they can't โอเคนะ พร้อมหรือยัง พร้อมตอบคำถาม teacher ยัง พร้อมแล้วนะ ง่ายมากเลยลูก ตอบแค่ yes they can กับ no they can't นะคะ โอเค ดูภาพนี้ teacher จะเอาภาพในเกมนี้แหละ มาทำเป็นประโยคคำถาม ภาพนี้ค่ะ เนี่ย เด็กสองคนเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่ค่ะ แล้วดูสิคะหนังสือกลับหัวแบบนี้ค่ะ ดูสิ teacher ถามว่า teacher ถามว่า Can they read? Can they read? พวกเขาอ่านได้ไหมคะ นักเรียนตอบ teacher สิ No, they can't ใช่ไหม No, they can't. โอเค No, they can't พวกเขาอ่านไม่ได้หรอก ดูสิหนังสือมันกลับหัวเนี่ยนะคะ ต่อไป teacher เอาภาพนี้ค่ะ ดูภาพนี้นะ เด็กสองคนเต้นอยู่เนี่ย แล้วก็ดูหน้าเด็กสองคนนี้นะ อ่ะ teacher ถามว่า ภาพนี้ teacher ถามว่า Can they dance? Can they dance? ตอบสิทำได้ไหมคะ ตอบว่าไงคะ Yes, they can. Yes, they can. พวกเขาทำได้ เห็นไหมเนี่ย ดูหน้าพวกเขาแบบยิ้มแย้มแสดงว่าพวกเขาสามารถทำได้นะคะ โอเค อันนี้teacher ยกตัวอย่างนะ ประโยคคำถามนะคะต่อไป listen and do อันนี้ก็ให้นักเรียนพูดแล้วก็ให้นักเรียนฟังแล้วก็ทำท่าใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ง่ายง่ายๆนะคะ อย่างเช่น number one, play baseball ทำท่า play baseball สิ number two, ride a bicycle ทำท่า ride a bicycle ค่ะ number three, use chopsticks ทำท่า use chopstick คือใช้ตะเกียบนะคะ ต่อไป number four, speak English พูดภาษาอังกฤษ โอเค อ่ะสำหรับในหนังสือหน้า 26 and 27 teacher ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกกันเลยนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดวันนี้เราก็จะอยู่ในหน้า 24 and 25 ค่ะ ทำสองหน้าเลยวันนี้teacher จะพาไปอย่างรวดเร็วเลยนะ Number one, look and write ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไป number one, number one อันนี้เขาใช้สีที่มันเป็นแท่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำนี้เราเขียนคำว่าอะไรคะ color นะคะ color ก็คือระบายสี number two ทำอะไรเนี่ย skip ใช่ไหมข้าม skip คือข้าม number three ทำอะไรคะ swim, swim ว่ายน้ำ number four Sing. Sing คือร้องเพลงใช่ไหมคะ Number five อ่ะ5 6 7 8 teacher ให้ทำเองนะ แต่ number five เนี่ยเป็นเขาใช้แปรงใช้พู่กัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นคำว่า paint นะคะ ถ้านักเรียนจำคำศัพท์ไม่ได้ย้อนไปเปิดดูในหนังสือเรียนนะ แล้วเขียนคำศัพท์มาให้เสร็จ 8 ข้อ ต่อไปข้อ B ค่ะ teacher ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ใครไม่ทันก็เดี๋ยวค่อย stop ไว้แล้วก็ค่อยเขียนไปทีละข้อเนาะ โอเค number one ข้อ B ให้เขียนเป็นประโยคค่ะ โอเค พวกเขาสามารถระบายสีได้เนาะอ่ะ เพราะฉะนั้น they can color พวกเขาระบายสีได้ Number two, they can run พวกเขาสามารถวิ่งได้ Number three, they can อะไรคะ They can read. Number four, they can sing นะคะอ่ะ number three กับ number four ให้นักเรียนทำเองนะ เพราะมันง่ายมาก โอเค ต่อไป let's go page 25 ค่ะหน้า25 เลย 25 อ่ะ ข้อนี้จะเป็นประโยคคำถามและประโยคคำตอบนะคะ Number one อ่านประโยคคำถามไปพร้อม teacher เลย Can they sing? พวกเขาสามารถร้องเพลงได้ใช่ไหม ดูหน้าเขาสองคนนี้ ร้องเพลงได้ไหมลูกเพราะฉะนั้นพวกเขาทำได้ก็บอกว่า yes, they can นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเห็นไหมเขาถาม they ประโยคคำถามนะคะ เขาถามอะไรต้องตอบแบบนั้นนะลูก เห็นไหมข้อนี้เขาถาม they ใช่ไหมคำตอบก็ต้องตอบ they เขาถาม can อันนี้คำตอบก็ตอบ can เห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นปฏิเสธจาก can ก็ต้องกลายเป็น can't นะคะ โอเค ต่อไป number two ค่ะ อ่านคำถามก่อนค่ะ Can they read? พวกเขาสามารถอ่านได้ ใช่ไหมดูสองคนนี้อ่านได้ไหมเนี่ย หนังสือกับหัวเนี่ย แล้วก็ดูหน้าเขาบูดๆแบบนี้ อ่านไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่า no, they can't. โอเค ต่อไป number three ค่ะ ข้อที่ 3 เขียนประโยคคำถามก่อน Can they swim?
Can they swim? ดูซิพวกเขา swim ได้ไหมลูก ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น yes, they can. เนี่ยพวกเขาทำได้นะคะ ต่อไป number 4 5 6 ให้นักเรียนทำเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher น้องก็มาสอนในเรื่องคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่เพิ่มจากครั้งที่แล้ว แล้วก็จะเป็นประโยคนะคะ เป็นประโยค they can พวกเขาสามารถนะคะ They can run, they can sing, they can read พวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ต่อไปประโยคคำถามใช่ไหมประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can นะคะ can สามารถทำได้ไหม Can they dance? พวกเขาสามารถเต้นได้ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบจะมีอยู่2อย่างนะคะ นั่นก็คือ yes, they can and no, they can't. พวกเขาทำได้ พวกเขาสามารถทำได้ก็บอกว่า yes, they can. พวกเขาทำไม่ได้ก็บอกว่า no, they can't. โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ teacher ก็สอนจบไปแล้ว2หน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว teacher จะให้งานเพิ่มนะคะ เป็นการสอบเก็บคะแนน เดี๋ยว teacher จะแจ้งไปในไลน์ผู้ปกครองนะคะ ให้นักเรียนส่งเป็นวิดีโอพูดประโยค I have เออ no, no, no ไม่ใช่ I have สิ ต้องเป็น I can นะคะ I can ฉันสามารถ I can อะไร อย่างเช่น teacher บอกว่า I can speak English. ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ Hi, my name is Nong. I'm 31 years old. อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือไม่ก็ teacher ก็บอกว่า I can dance. ฉันเต้นได้ ฉันสามารถเต้นได้ I can dance นักเรียนก็ต้อง dance ให้ดูด้วย หรือใครบอกว่า I can sing ฉันสามารถร้องเพลงได้ นักเรียนก็ต้องร้องเพลงให้ teacher ดูด้วยนะคะ ใครบอกว่า I can ride a bicycle ฉันสามารถขี่จักรยานได้ นักเรียนก็ต้องขี่จักรยานให้ teacher ดูด้วย ให้นักเรียนส่งเป็นคลิปวิดีโอเหมือนครั้งที่แล้วนะ เดี๋ยว teacher จะแจ้งไปในไลน์ผู้ปกครองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ teacher ฝากไว้แค่นี้นะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า See you next week. Goodbye.